เมื่อเราโหลดแอป MetaMask แล้ว ไม่ว่าจะเป็นใน iOS หรือ Android นะครับ สามารถกดเข้าไปเพื่อที่จะใช้งานและสมัคร Wallet ได้เลย สำหรับขั้นตอนสมัครง่ายๆนะครับ เริ่มจากการกด Start และก็ Create New Wallet และใส่รหัสผ่านได้เลยนะครับ ในรหัสผ่านนี้แนะนำให้เป็นรหัสส่วนตัวของเราเพียงคนเดียวนะครับ เนื่องจาก Wallet เนี่ยจะเปรียบเสมือนกระเป๋าตังค์บนโลกอินเทอร์เน็ตของเราเลยนั่นเอง ซึ่งถ้าเราลืมรหัสผ่านไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าส่วนถัดไปเนี่ยจะเป็น Recovery Phrase คือตัวคำ สิบสอง คำที่เอาไว้สำหรับ backup ข้อมูล หรือถ้าเราต้องการที่จะย้ายกระเป๋าตังค์ไปไว้ในมือถือเครื่องอื่นหรือในคอมพิวเตอร์ก็สามารถใช้ตัว Recovery Phrase นี้ได้นะครับ ซึ่งคำ สิบสอง คำนี้จะเป็นคำที่ MetaMask ให้มา ให้เราจดใส่กระดาษและเก็บไว้ส่วนตัว อย่าให้คนที่เราไม่ไว้ใจเห็น ไม่งั้นเขาอาจเข้ามาขโมยเงินของคุณได้ เมื่อเราจดรหัสเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะให้เราทวนอีกรอบนึงว่าเราจำได้ถูกต้องหรือเปล่า ซึ่งจะเห็นได้ว่าการสมัคร MetaMask สามารถทำได้ไม่ยากนะครับสำหรับการใช้งานถ้าเป็นบนมือถือ ผมแนะนำให้ใช้ผ่านแอปพลิเคชัน MetaMask โดยตรงเลย และสำหรับคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นบน พี ซี หรือโน้ตบุ๊กขอแนะนำว่าเป็น Google Chrome เนื่องจากมีความเสถียรมากที่สุดนะครับ และถ้าสังเกตจะเห็นได้ว่า MetaMask ไม่ได้ถามหาเบอร์โทรศัพท์เราเลย เพราะว่า Wallet ของเราจะผูกกับ Account ของเบราว์เซอร์นั้นๆ เมื่อยืนยัน Recovery Phrase สิบสอง คำเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการสมัคร MetaMask ของเรา และในสเต็ปถัดไปจะเป็นการเตรียมตัวเพื่อใช้งาน LINKS Token นะครับ ลำดับแรกให้เช็คที่ Network ด้านบนสุดนะครับ ว่าเราเลือกที่ Smart Chain หรือ Binance Chain หรือยังนะครับ หลังจากนั้นเพื่อให้ Link Token ของเราแสดงขึ้นมาบน MetaMask นะครับ ให้เรากดที่ Import Token ด้านล่าง แล้วเลือกที่ Custom Token ในช่องของ Token Address นะครับ สามารถ Copy จาก Description เข้ามา Paste ได้เลย แล้วข้อมูลจะขึ้นมาอัตโนมัติ เมื่อเรากด Import LINKS Token ก็จะแสดงผลบน MetaMask เป็นอันเสร็จเรียบร้อย